สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันอัชราพรมะอาจเลิศดังรายละเอียดของข่าวดังนี้ค่ะสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่สี่จังหวัดขอนแก่นร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่นจัดกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สร้างจิตสำนึกให้เกษตรกรยอมรับการทำการเกษตรปลอดการเผา วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกานายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นประธานในพิธีเปิดงานรณรงค์ส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บ้านดู่ใหญ่หมู่ที่สามตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายดำรงฤทธิ์หลอดคำผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่สี่จังหวัดขอนแก่นนายสมจิตคำศรีเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดนายวิวัฒน์เดชจินดาวงศ์นายอำเภอปทุมรัตน์คณะผู้บริหารกรมส่งเสริมการเกษตรเกษตรอำเภอปทุมรัตน์หัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนและพี่น้องเกษตรกรเข้าร่วม สืบเนื่องจากการเผาในพื้นที่การเกษตรก่อให้เกิดผลกระทบและปัญหามากมาย ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมดังนั้นรัฐบาลจึงได้ให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาดังกล่าวโดยมอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการควบคุมการเผาในพื้นที่การเกษตรและมอบหมายให้กรมส่งเสริมการเกษตรดำเนินการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร โดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเป้าหมายในพื้นที่ที่มีการเผาสูงใน หกสิบ จังหวัด โดยมุ่งเน้นการรณรงค์เผยแพร่และประชาสัมพันธ์กระตุ้นจิตสำนึกของเกษตรกรให้หยุดเผาในพื้นที่การเกษตรการนำเสนอทางเลือกต่างๆแก่เกษตรกรเพื่อทดแทนการเผาได้แก่การไถกลบตอซังการใช้ประโยชน์จากเศษวัสดุการเกษตร และการใช้เทคโนโลยีต่างๆรวมถึงการใช้กลไกเครือข่ายความร่วมมือของทุกภาคส่วนเพื่อการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการหยุดเผาให้ยั่งยืนดังนั้นการจัดงานรณรงค์ส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรในครั้งนี้จึงเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรในภาคอีสานได้ตระหนักและปรับเปลี่ยนการทำเกษตรแบบปลอดการเผาต่อไป นายเข้มแข็งยุติธรรมดำรง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่า ปัญหามลพิษทางอากาศที่เกิดจากการเผาในพื้นที่โล่ง ทั้งในพื้นที่ป่าและพื้นที่การเกษตร ทำให้เกิดหมอกควันปกคลุมไปทั่วบริเวณ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ อนามัยของประชาชน และเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างมาก รวมทั้งยังส่งผลเสียต่อการทำอาชีพการเกษตรโดยตรงทำให้ดินเสื่อมโทรม ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ทำให้ผลผลิตลดลง และต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งจากสถานการณ์การเผาในพื้นที่การเกษตรของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบ จังหวัดพบว่า เกษตรกรจะทำการเผาในพื้นที่ทำนา พื้นที่ปลูกอ้อย และพื้นที่ปลูกข้าวโพด เลี้ยงสัตว์เป็นส่วนใหญ่ ในการเตรียมพื้นที่เพาะปลูกในรอบต่อไปดังนั้นจึงได้จัดงานรณรงค์ส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือขึ้น เพื่อให้เกษตรกรสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตไปสู่การทำการเกษตรแบบปลอดการเผา เสริมสร้างความรู้และความเข้าใจให้เกษตรกรตระหนักถึงผลกระทบจากการเผาในพื้นที่การเกษตร และเพื่อนำเสนอทางเลือกการใช้ประโยชน์จากเศษวัสดุทางการเกษตร และเทคโนโลยีทางการเกษตรทดแทนการเผา ซึ่งมีบุคคลเป้าหมายรวมทั้งสิ้น สามร้อย คน โดยได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และเครือข่ายเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นอย่างดี
ครับและโดยเฉพาะก็มาในครั้งนี้เนี่ย การเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะครับได้ให้ความสำคัญ แล้วก็ อีก เริ่มมีกลิ่นนะครับแล้วก็สังเกตง่ายๆคือท่าน
สมัยโบราณเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเฮานี่เอาบักทิดเช่นกับบักทิดมีนะหาหนูหาหนูและหาปูเพื่อจะเอาสะดวกเจ้าของซะก่อนสินี่นี่แหละลืมคิดโทษ เผาไปแล้วมันจะเกิดโทษอย่างบ่เนาะบ่นี่เนี่ยเฟี้ยงเปียกนี่มันขึ้นน่ะ เอาทิดเช่นปาดโตมันคือมาอาจจะเหรอ พี่น้องชาวจังหวัดร้อย เออหนึ่งสองเฮ้ ตบมือสุดยอด ขอขอบคุณนะครับเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดครับท่านสมจิตคำศรีครับ วิศวกรรมก็ได้แก่ทีมออร์แกนขวนเขาอีหลีเว้ย เมื่อมันขวนขี่เมียงไหม นวัตกรรมใหม่นะครับ โดน ทางบ้านเขา คนรวยเอาไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วครับเห็นไหมครับ คือ เลยนะครับตอนนี้มาครับ ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ จริงๆครับ ดูดิครับว่าใครจะชนะครับ ระหว่างท่านอธิบดีกับท่าน ดูว่าเสียครับ ตอนนี้ท่านอธิบดีนะครับไถไปทางนู้นแล้วครับสุดยอดครับสุดยอดไม่ได้ใจท่านท่านอธิบดีนะครับพี่น้องครับโอ้โห ใช่ ครับท่านอธิบดีนะครับรถสีฟ้านะครับ ท่านอธิบดีได้เห็น นะครับสุดยอด นะครับ สำนักงานเกษตรอำเภอ ครับเอาควรเบิ่งตัวอย่างเอาไปเห็นต่อนะครับเด้อท่านจะรู้ว่าโอ้ ครับของนิทรรศการนะครับ
ก็จะเอาเงินรัฐบาลมาเติมให้ตลอด
เอาไม้มานี่ก็ได้เอาไม้มานี่ให้เลย
เข้าใจ
อันนี้ฟังเอา ช่วยกันทำมาหากิน
วันนี้เรื่องเรื่องที่เอามาเนี่ยก็คือเศรษฐกิจประมาณสิบ
และอีกเซตหนึ่งนะคะขอเป็น เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรจังหวัด
ร้อยเอ็ดมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพและกิจกรรมอาสาพัฒนาโรงเรียนประสบอุทกภัย มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด จัดกิจกรรมน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและร่วมกับเทศบาลตำบลดินดำและโรงเรียนดินดำบัวรองวิทยาจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรกิจกรรมอาสาพัฒนาโรงเรียนประสบอุทกภัยณโรงเรียนดินดำบัวรองวิทยาตำบลดินดำอำเภอจังหารในโอกาสนี้มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ยังได้นำรถครัวสนามมาจัดทำอาหารกลางวันเลี้ยงจิตอาสาที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้อีกด้วย โดยวันนี้เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ายประเสริฐสงคราม อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด พลตรีวรเชษฐ์ ชวนะนรเศรษฐ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นประธานจัดกิจกรรมน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้ หกสิบสี่ ถวายพานพุ่มดอกไม้ ราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และกล่าวคำถวายราชสดุดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ จากนั้นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ได้เดินทางไปเป็นประธาน เปิดกิจกรรมอาสาพัฒนาโรงเรียนประสบอุทกภัย ณ โรงเรียนดินดำบัวรองวิทยา ตำบลดินดำ อำเภอจังหาร ซึ่งประสบภัยน้ำชีล้นตลิ่ง ไหลบ่าเข้าท่วมโรงเรียน เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ระดับน้ำในโรงเรียนสูงกว่า สี่ เมตร ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก หลังน้ำลดสู่สภาวะปกติ โดยร่วมกับเทศบาลตำบลดินดำ และโรงเรียนดินดำบัวรองวิทยา จัดโครงการพัฒนาโรงเรียนขึ้น เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ โดยมีกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน นักศึกษาวิชาทหาร จิตอาสาพระราชทาน ชมรมกตัญญูคลับ สาเกตนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน คณะครู และนักเรียนโรงเรียนดินดำบัวรองวิทยา และประชาชนจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สามร้อย คน การนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ได้นำรถครัวสนามของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด มาทำข้าวกล่อง แจกผู้ร่วมกิจกรรมอย่างอิ่มหมีพีมันกันทั่วหน้า
ขอบคุณมากนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนดินดำบัวรอง ตั้งใจนะครับในการที่จะ ข้อแรกเลยเข้ามาให้
นะครับท่านพันเอกชาตรีสุขกลางนะครับ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบก สองนะครับ แล้วก็เป็นรองผอรมนนะครับมาร่วมด้วยนะครับ ท่านประธานสมาคมแม่บ้าน ทหารบกนะครับ นำ กำลังพลมาช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับเอาเป็นว่าค่ายประเสริฐสงครามของเราเนี่ยทางรองหกพันหนึ่งของมณฑลทหารบกที่เจ็ดก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ นะครับรองพันที่สองก็ร่วมด้วยกิจกรรมด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ ท่านเสนาธิการมณฑลทหารบกที่เจ็ดนะครับท่านพันเอกเกิดเหลืองนะครับเป็นจิตอาสาร่วมด้วยช่วยกัน และขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับทดสอบไม่ว่าจะเป็นนะครับ กินข้าวต้องกันพี่น้องเอ้ยเออกินข้าวต้องซะก่อน เออท่านผู้ใหญ่เฮาก็ได้ข้าวต้องต้องหนึ่งท่านผู้ใหญ่เอานี่สอนมาและไปเบิ่งเด้อ โอ้ได้ยินเสียงแค้น
โรงพยาบาลร้อยเอ็ดขอเชิญร่วมบริจาคโลหิตเนื่องในวันพ่อแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงพยาบาลร้อยเอ็ดร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดขอเชิญพระสงฆ์นิกรชาวร้อยเอ็ดและผู้มีจิตอันเป็นกุศลร่วมบริจาคโลหิตภายใต้โครงการคนร้อยเอ็ดน้อมใจภักดิ์รำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลโดยในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด และเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ ธนาคารเลือด โรงพยาบาลร้อยเอ็ด เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้มีโลหิตใช้เพียงพอต่อความต้องการของผู้ป่วยในทั่วทั้งเขตจังหวัดร้อยเอ็ด โลหิตหนึ่งถุงสามารถต่อชีวิตต่อลมหายใจเพื่อนมนุษย์ได้สำหรับผู้มีจิตอันเป็นกุศลประสงค์ร่วมบริจาคโลหิตเพื่อต่อชีวิตต่อลมหายใจเพื่อนมนุษย์ติดต่อได้ที่ธนาคารเลือดชั้นหนึ่งอาคารชันสูตรโรคโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไม่เว้นวันหยุดราชการหรือตามแผนรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ได้ตลอดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ ต่อ สองศูนย์สามศูนย์ ร้อยเอ็ดจัดงานก้าวไปด้วยกันกับวันคนพิการสากลเนื่องในวันคนพิการสากล สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกา นายแพทย์ชาญชัยจันทร์วรชัยกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดงานก้าวไปด้วยกันกับวันคนพิการสากล เนื่องในวันคนพิการสากล ประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ที่สนามกีฬาโรงพยาบาลร้อยเอ็ด โดยมีแพทย์หญิงวิราพรณรงค์ราช หัวหน้ากลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟูกล่าวรายงาน พร้อมผู้บริหารโรงพยาบาลร้อยเอ็ด พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สโมสรไลออนร้อยเอ็ด และองค์กรคนพิการเข้าร่วมกิจกรรม โดยจังหวัดร้อยเอ็ดมีคนขึ้นทะเบียนคนพิการทุกประเภท รวม ห้าหมื่นแปดร้อยสี่สิบห้า ราย สูงที่สุดคือผู้บกพร่องทางการเคลื่อนไหว หรือทางร่างกาย สองหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบหก ราย เพื่อให้คนพิการได้รับบริการตามเป้าหมาย และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผ่านกลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟู กลุ่มงานสังคมสงเคราะห์ และได้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นตัวแทนของผู้ให้บริการ การฟื้นฟู การรักษา ได้จัดทำโครงการก้าวไปด้วยกันกับวันคนพิการสากล ซึ่งมีกิจกรรมมอบกายอุปกรณ์ และให้บริการด้านการฟื้นฟู ให้แก่ผู้พิการชาวร้อยเอ็ด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับคนพิการ รวมทั้งผู้ป่วยที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูทางด้านต่างๆ ทั้งนี้นายแพทย์ชาญชัยจันวรชัยกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดกล่าวว่า โรงพยาบาลร้อยเอ็ดเองได้มีการส่งเสริมและช่วยเหลือคนพิการมาตลอด ที่ผ่านมาได้มีการจัดตั้ง One Stop Service จากทีมสหวิชาชีพของกลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟู โดยโรงพยาบาลร้อยเอ็ดพร้อมอยู่เคียงข้างคนพิการทุกท่าน เพื่อสนับสนุนและช่วยเหลือให้ท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทัดเทียมกับคนทั่วไป
ปฏิบัติการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิของคนพิการต่อเนื่องทั่วโลก โดยเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมจัดกิจกรรม สามหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบ ราย ในขณะที่จังหวัดร้อยเอ็ด สี่สิบห้า ราย โดยอันดับสูงสุดคือความบกพร่องทางด้านการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกาย กลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟูโรงพยาบาลร้อยเอ็ด กลุ่มงานสังคมสงเคราะห์ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด บูรณาการร่วมกันดูแลรักษาฟื้นฟูคน
ร้อยเอ็ด ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ฝ่ายการพยาบาล จดแจ้งให้ท่านเป็นผู้พิการ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่การรักษาท่าน นะครับผู้พิการทุกท่านเนี่ย ถ้าท่านพอที่จะรักษาได้ให้มี ภาษาอังกฤษเขาเรียก ability ให้มี ความสามารถในการดำรงชีวิตเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำ โรงพยาบาลร้อยเอ็ดดูแลท่านตั้งแต่ บาง เป็นมาแต่เกิด บางคนพิการเพราะเป็นโรคโดยเฉพาะโรคหลอดเลือดสมอง ดูแลรักษา เมื่อรักษาไม่หาย เกิดความพิการขึ้นเราก็จดแจ้งให้ท่านเป็นผู้พิการ แล้วก็ประสาน ให้มีการ รับเงินช่วยเหลือจากรัฐ
และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางกมลเคเบิลทีวีสำหรับวันนี้ดิฉันอัชราพรมะอาจเลิศพร้อมคุณวิเศษนันทศรีต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
ในช่วงที่เราต้องต่อสู้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ ผมขอฝากไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน เมื่อวัคซีนมาถึงท่านแล้ว ร่วมมือกันไปฉีดวัคซีนกันนะครับ เพื่อตัวท่าน ครอบครัวท่าน คนที่ท่านรัก เพื่อสังคม และประเทศไทยของเรา และทุกคนจะได้กลับมามีชีวิตปกติโดยเร็ว ประเทศกลับมาเข้มแข็ง และเดินหน้าต่อไปนะครับ
ขอเชิญชวนพ่อแม่ผู้ปกครองพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกันฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กันเยอะๆนะครับผมและเพื่อนๆจะได้ไปโรงเรียนแบบสบายใจอย่าลืมไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เยอะๆนะครับขอบคุณครับ
อยากจะขอเชิญชวนให้ผู้ปกครองร่วมกันฉีดวัคซีนกันโควิด สิบเก้า นะคะ เพื่อที่จะให้เด็กนักเรียนทุกคนรวมถึงตัวหนูด้วย ได้ไปโรงเรียนอย่างปลอดภัยค่ะ
อยากจะเชิญชวนคณะผู้ปกครองมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยกันนะคะ เพื่อนักเรียนนักศึกษาอย่างหนูจะได้ไปโรงเรียนอย่างสบายใจ และไม่มีการติดเชื้อเพิ่มค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในฐานะของประชาชนชาวร้อยเอ็ดและเป็นผู้ปกครองของลูกหลานชาวร้อยเอ็ดขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ดทุกท่านพร้อมใจกันร่วมกันฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อลูกหลานชาวร้อยเอ็ดจะได้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า และเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ร่วมกันและเป็นการไปโรงเรียนอย่างสบายใจค่ะ
ในช่วงที่เราต้องต่อสู้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ ผมขอฝากไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน เมื่อวัคซีนมาถึงท่านแล้ว ร่วมมือกันไปฉีดวัคซีนกันนะครับ เพื่อตัวท่าน ครอบครัวท่าน คนที่ท่านรัก เพื่อสังคม และประเทศไทยของเรา และทุกคนจะได้กลับมามีชีวิตปกติโดยเร็ว ประเทศกลับมาเข้มแข็ง และเดินหน้าต่อไปนะครับ
ขอเชิญชวนพ่อแม่ผู้ปกครองพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกันฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กันเยอะๆนะครับผมและเพื่อนๆจะได้ไปโรงเรียนแบบสบายใจอย่าลืมไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เยอะๆนะครับขอบคุณครับ
อยากจะขอเชิญชวนให้ผู้ปกครองร่วมกันฉีดวัคซีนกันโควิด สิบเก้า นะคะ เพื่อที่จะให้เด็กนักเรียนทุกคนรวมถึง ตัวหนูด้วย ได้ไปโรงเรียนอย่างปลอดภัยค่ะ
อยากจะเชิญชวนคณะผู้ปกครองมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยกันนะคะ เพื่อนักเรียนนักศึกษาอย่างหนูจะได้ไปโรงเรียนอย่างสบายใจ และไม่มีการติดเชื้อเพิ่มค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในฐานะของประชาชนชาวร้อยเอ็ดและเป็นผู้ปกครองของลูกหลานชาวร้อยเอ็ดขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ดทุกท่านพร้อมใจกันร่วมกันฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อลูกหลานชาวร้อยเอ็ดจะได้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า และเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ร่วมกันและเป็นการไปโรงเรียนอย่างสบายใจค่ะ